สวัสดีค่ะ จากช่อง Ribbon by Bua นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำดอกกุหลาบนะคะ ลายเบสิกนะคะ เป็นลายน่ารักนะคะ ประหยัดริบบิ้นนะคะ สามารถทำตัวเปล่าไว้ได้นะคะ สามารถใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ เราจะทำแบบนี้นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ สีของริบบิ้นที่ใช้ทำก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้เราจะทำตัวเปล่าไว้ใส่เหรียญที่หลังนะคะ แบบนี้เลย อุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมี กรรไกรนะคะ มีแหนบนะคะ มีเหรียญค่ะ ริบบิ้นที่ใช้ทำนะคะ ตัวนี้เป็นริบบิ้นตาเพชรนะคะ เบอร์สองค่ะ เราจะตัดริบบิ้นมาสี่เส้นค่ะ ตัดความยาวอยู่ที่ สี่สิบห้า เซนติเมตรนะคะ ตัดปลายแหลมทั้งสองด้านนะคะ ตรงนี้ แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราจะพับ ริบบิ้นลงมา สิบ เซนติเมตรค่ะ พับริบบิ้นแบบนี้นะคะ สิบ เซนติเมตร แบบนี้ค่ะ แบบนี้เลย รีดรอยพับให้เป็นรอยนะคะ จากนั้นเราจะเอาริบบิ้นด้านสั้นนะคะ ไว้ด้านล่างนะคะ เอาริบบิ้นด้านยาวไว้ด้านบนนะคะ เอาด้านสั้นไว้ด้านล่างค่ะ เรามาขึ้นฐานกันเลยนะคะ ริบบิ้นเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สองคล้องเส้นที่หนึ่งนะคะ เส้นที่สามคล้องเส้นที่สองค่ะ เส้นที่สี่นะคะ นำริบบิ้นนะคะ สอดเข้าห่วงตรงนี้ค่ะ แล้วล้วงเอาริบบิ้นเส้นที่สามเข้ามาในห่วงนะคะ แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ ดึงให้กระชับค่ะ เราจะได้แบบนี้ เพื่อนๆคนไหนจะใส่เหรียญก่อนก็สามารถนำเหรียญมาวางไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะ อันนี้เราจะไม่ได้ใส่เหรียญให้ดูนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะพับริบบิ้นเส้นด้านล่างนะคะ ขึ้นมาด้านบนแบบนี้เลยค่ะ เส้นด้านล่างซ้ายมือนะคะ พับมาแบบนี้ค่ะ ริบบิ้นเส้นด้านบนนะคะ พับลงมาด้านล่างนะคะ แบบนี้เลย ริบบิ้นด้านขวามือนะคะ ตรงนี้ เราจะสอดริบบิ้นเข้าช่องตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลย นำริบบิ้นนะคะ ปลายริบบิ้นสอดเข้าไปตรงนี้นะคะ เพื่อล็อกริบบิ้นค่ะ แบบนี้ค่ะ แบบนี้เลย จากนั้นก็ ดึงให้กระชับรีดให้เป็นรอยนะคะ กันริบบิ้นเลื่อนหลุดนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้เลย จากนั้นนะคะเราจะสอดริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ ทั้งสี่เส้นค่ะ สอดเข้าช่องตรงนี้นะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ดึงค่ะ เส้นสั้นด้านซ้ายมือ สอดเข้าช่องตรงนี้นะคะ แบบนี้นะคะ เส้นสั้นด้านบนนะคะ สอดลงมาด้านล่างนะคะ แบบนี้เลย เส้นสั้นด้านขวามือ สอดเข้าช่องตรงนี้นะคะ แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ดึงให้กระชับนะคะ รีดให้เป็นรอยนะคะ กันริบบิ้นเลื่อนหลุดนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้ค่ะ พลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมา เราจะมาทำมุมตรงนี้นะคะ มุมด้านข้างนะคะ ทั้งสี่มุมนะคะ ตรงนี้ด้านล่างนี้นะคะ เราจะเริ่มเส้นนี้นะคะ เราจะเริ่มเส้นนี้ แล้วก็โค้งริบบิ้นให้ได้ลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้เลย สอดริบบิ้นเข้าตรงฐานของตัวเขาเองนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ดึงนะคะ ดึงหลวมไว้ประมาณนี้ก่อนก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดึงให้กระชับนะคะ เส้นที่สองนะคะ โค้งริบบิ้นให้ได้ลักษณะนี้ค่ะ สอดช่องตรงนี้เลยค่ะ แบบนี้เลย แล้วก็ ดึงนะคะ ประมาณนี้นะคะ ยังไม่ต้องดึงแน่นนะคะ เส้นที่สามค่ะ โค้งริบบิ้นให้ได้ลักษณะนี้นะคะ สอดตรงนี้เลย แล้วก็ดันริบบิ้นขึ้นมาค่ะ ดึงหลวมไว้นะคะ เส้นที่สี่นะคะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะคะ โค้งริบบิ้นให้ได้ลักษณะนี้นะคะ สอดเข้าช่องตรงนี้เลย แบบนี้นะคะ แล้วก็ ดึงให้กระชับเลยค่ะ ดึงให้กระชับแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย ดึงทั้งสี่เส้นเลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ดึงให้กระชับนะคะ แบบนี้เลย แบบนี้นะคะ พอเราดึงกระชับแล้วเราจะได้ลักษณะนี้ค่ะ พอเราดึงกระชับแล้วนะคะ เราก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ แบบนี้เลย จากนั้นนะคะ เราจะมาทำเกสรด้านในนะคะ เกสรตรงนี้นะคะ เราก็จะจับริบบิ้นนะคะ มาซ้อนกันนะคะ สี่เส้นนะคะ ริบบิ้นเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สองนะคะ ทับเส้นที่หนึ่งนะคะ ริบบิ้นเส้นที่สามนะคะ ทับเส้นที่สองแบบนี้นะคะ ริบบิ้นเส้นที่สี่นะคะ ตรงนี้ทับเส้นที่สามนะคะ เราจะได้ริบบิ้นทับกันนะคะ สี่เส้นแบบนี้ค่ะ แบบนี้เลย จากนั้นนะคะ ใช้มือขวานะคะ พับริบบิ้นลงมาแบบนี้ค่ะ พับริบบิ้นลงมาแบบนี้ ใช้มือซ้ายแล้วช่วยประคองนะคะ ช่วยหมุนนะคะ เราจะพับลงมาแบบนี้ค่ะ แบบนี้เลย ใช้นิ้วโป้งเรากดตรงนี้นะคะ กดเบาๆนะคะ ใช้นิ้วโป้งเรากดตรงนี้เบาๆนะคะ แบบนี้นะคะ กดฐานลงนะคะ เขาจะได้ไม่เด้งขึ้นนะคะ กดเบาๆนะคะ กดฐานตรงนี้ลงนะคะ เกสรเขาจะได้ไม่เด้งนะคะ เราจะม้วนหนึ่งรอบนะคะ หรือรอบครึ่งก็ได้นะคะ ตัวนี้หนึ่งรอบนะคะ หนึ่งรอบครึ่งค่ะ เราจะได้ประมาณนี้นะคะ แบบนี้ จากนั้นนะคะ เราจะปล่อยริบบิ้นเส้นด้านนอกนะคะ เส้นนี้ออกมานะคะ แล้วก็พับแบบนี้เลย สอดช่องตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้เลย แบบนี้นะคะ ริบบิ้นจะโผล่ด้านล่างตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดึงค่ะ เราจะได้ประมาณนี้นะคะ เส้นที่สองเราก็ปล่อยเส้นด้านนอกออกมาแบบนี้นะคะ โค้งริบบิ้นแบบนี้เลยค่ะ สอดถัดจากเส้นที่หนึ่งเลยนะคะ สอดถัดกันมาเรื่อยๆค่ะ ถ้าเขาสอดยากเราจะใช้แหนบนะคะ ช่วยดึงออกมานะคะ แบบนี้เลย เส้นที่สามเราก็ปล่อยออกมาค่ะ แบบนี้ แล้วก็โค้งแบบนี้เลย สอดตรงนี้นะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ดึงนะคะ เส้นที่สี่นะคะ เส้นสุดท้ายนะคะ แล้วก็พับแบบนี้เลยค่ะ สอดถัดจากเส้นที่สามเลยนะคะ ตรงนี้เลย แบบนี้นะคะ แล้วก็สอดนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้ค่ะ เราจะใช้นิ้วโป้งเรากดตรงนี้นะคะ กดเบาๆนะคะ ไล่ดึงริบบิ้นเส้นยาวนะคะ ทั้งสี่เส้นค่ะ ไล่ดึงให้กระชับนะคะ เราจะได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราจะมาทำกลีบกันค่ะ ทำกลีบตรงนี้นะคะ แล้วก็จะทำแบบง่ายๆค่ะ เราจะเริ่มเส้นนี้นะคะ พับริบบิ้นมาทางขวามือแบบนี้นะคะ พับปลายริบบิ้นลงมาค่ะ สอดช่องตรงนี้นะคะ ข้ามตรงนี้มา มาสอดตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลย แล้วก็สอดนะคะ แบบนี้เลย ริบบิ้นเขาจะโผล่ด้านล่างตรงนี้นะคะ ด้านล่างของเส้นนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงกลีบนะคะ แล้วก็ดันกลีบขึ้นมานะคะ ใช้นิ้วชี้เราดันกลีบตรงนี้ขึ้นมาค่ะ ให้เขาโค้งขึ้นมาแบบนี้นะคะ ดันแล้วก็ด้านล่างเราก็ดึงนะคะ นิ้วชี้เราดันตรงนี้ มือด้านขวาเราก็ดึงเส้นนะคะ แบบนี้นะคะ เราจะได้กลีบประมาณนี้นะคะ เส้นที่สองนะคะ แล้วก็พับริบบิ้นมาทางขวามือแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย พับปลายริบบิ้นลงมาค่ะ สอดช่องตรงนี้นะคะ ข้ามมา ข้ามตรงนี้มา มาสอดตรงนี้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็สอดนะคะ ริบบิ้นโผล่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดึงนะคะ มือขวาแล้วก็ดึงนะคะ แล้วก็ดันกลีบตรงนี้ขึ้นมาค่ะ ดันให้เขาโค้งขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ แบบนี้เลย เส้นที่สามนะคะ พับริบบิ้นมาทางขวามือแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย พับปลายริบบิ้นลงมาหนึ่งครั้งค่ะ สอดช่องตรงนี้นะคะ เราก็สอดเข้าไปนะคะ ริบบิ้นเขาจะโผล่ด้านล่างตรงนี้ค่ะ ถ้าคนไหนสอดยากนะคะ เราก็ใช้แหนบนะคะ ช่วยสอดนะคะ ใช้แหนบช่วยสอดแบบนี้ค่ะ เขาจะโผล่ตรงนี้นะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ จะดันกลีบนะคะ แล้วก็จะดึงกลีบนะคะ จับแบบนี้นะคะ ดึงค่ะ แล้วก็ใช้นิ้วชี้เราดันกลีบขึ้นมานะคะ แบบนี้นะคะ แบบนี้เลย เส้นที่สามนะคะ พับริบบิ้นลงมาแบบนี้ค่ะ แบบนี้เลย พับมาทางขวามือนะคะ พับปลายริบบิ้นลงมาค่ะ สอดช่องตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลย เขาจะอยู่ตรงนี้นะคะ ช่องสอดจะอยู่ตรงนี้ หน้ากลีบแรกนะคะ ตรงนี้ เราก็ใช้แหนบช่วยดันนะคะ แบบนี้เลย ดึงค่ะ แบบนี้นะคะ เราก็ดึงจัดกลีบนะคะ ดันกลีบขึ้นมานะคะ แบบนี้ค่ะ เราก็ดึงกลีบให้เท่าๆกันนะคะ ถ้าเราดึงแน่นไปแล้วก็ดันขึ้นมาได้นะคะ แบบนี้เลย จัดกลีบให้เท่ากันค่ะ เราก็จะได้กลีบประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เลย ใส่เหรียญที่หลังนะคะ เราก็สามารถนำเหรียญมาวางนะคะ แล้วก็พับริบบิ้นเส้นยาวค่ะ พับ แบบนี้นะคะ แบบนี้เลย พับด้านบนลงมา พับริบบิ้นเส้นด้านล่างตรงนี้นะคะ เส้นด้านล่างนะคะ สอดเข้าตรงนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงให้กระชับนะคะ เราก็จะใช้เทปใสนะคะ ติดกันไว้นะคะ กันริบบิ้นเลื่อนหลุดนะคะ แบบนี้นะคะ หรือเพื่อนๆคนไหนจะติดใบเพิ่มก็ได้นะคะ แบบนี้นะคะ เราจะได้ดอกกุหลาบแบบง่ายๆ เป็นลายเบสิกนะคะ สามารถทำตัวเปล่าไว้ได้ ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ แบบนี้ค่ะ ขั้นตอนไม่เยอะนะคะ ตรงนี้แล้วแต่เพื่อนๆจะตกแต่งนะคะ จะตัดริบบิ้นออกหมดเลย แล้วก็ติดใบเพิ่มก็ได้นะคะ แบบนี้นะคะ เป็นลายที่ทำง่ายประหยัดริบบิ้นนะคะ ลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ